ย้ำทุกครั้งนะครับทุกตัวที่นำมาแชร์นะครับเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านเลยครับผม
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมคลิปนี้จะมาแชร์หวยพี่เนี้ยคนบุรีรัมย์นะครับพี่เนี้ยก็กำลังมาแรงมากเลยครับผมคนนี้ก็ให้หวยถูกมาแล้วหลายงวดเหมือนกันนะครับผม สามสี่ งวดแล้วนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมย้ำทุกครั้งนะครับทุกตัวที่นำมาแชร์นะครับเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านเลยครับผมไปฟังกันเลยดีกว่าครับผมหวยพี่เนี้ยคนบุรีรัมย์นะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับให้มาแล้วนะครับมีดังนี้นะครับผมสามตัวตรงพี่เนี้ยให้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ด อีกตัวนะครับสองห้าแปดนะครับสองห้าแปด อีกตัวนะครับสามหกเก้านะครับสามหกเก้านะครับผม ชุดบนก็มีแค่นี้เลยนะครับผมส่วนล่างนะครับล่างพี่เนี้ยให้วิ่งหนึ่งนะครับวิ่งหนึ่ง สองตัวล่างมีหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดตัวต่อไปนะครับผมหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้า ตัวต่อไปนะครับผมสามเจ็ดนะครับสามเจ็ด ตัวสุดท้ายนะครับผมสามห้านะครับสามห้าพี่เนี้ยให้เน้นติดห้านะครับผม ก็ครบแล้วนะครับทวนนะครับหวยพี่เนี้ยบุรีรัมย์นะครับพี่เนี้ยบุรีรัมย์ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับพี่เนี้ยให้สามตัวบนมีหนึ่งสี่เจ็ด สองห้าแปด สามหกเก้านะครับผมส่วนล่างพี่เนี้ยให้วิ่งหนึ่งนะครับผมสองตัวล่างมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า สามเจ็ด สามห้าเน้นห้าเป็นหลักนะครับผมก็ครบแล้วนะครับผมเหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผมยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่หนึ่งมีนานี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ